สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าจุดเริ่มต้นของการเลี้ยงเต่านะครับ จนได้เปิดเป็นฟาร์มนะครับ เริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ยังไม่มีลูกนะครับ ก็คิดว่าจะหาสัตว์อะไรมาเลี้ยงดีนะครับ เห็นเขาเลี้ยงสุนัข เห็นเขาเลี้ยงแมวนะครับ ก็เวลาสัตว์เลี้ยงที่เขาเลี้ยงนะครับ เขาก็จะรักเขาจะผูกพันนะครับ เวลามันจากไปนะครับ เขาก็เสียใจนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลว่าอุบัติเหตุหรืออายุไขนะครับ เราก็เลยศึกษาดูนะครับ ว่าจะหาสัตว์อะไรมาเลี้ยงนะครับ จนไปค้นพบนะครับ เต่าซูคาต้านะครับ แล้วก็ศึกษาเป็นเวลาระยะหนึ่งนะครับ ก็มันเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เหมาะสมสำหรับอากาศบ้านเรานะครับ ก็เลยลองทดสอบมานะครับ สามคู่นะครับ หกตัวนะครับ เรียบร้อยไปสองนะครับ เหลือสี่นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ได้ตัวเมียมาสามตัวนะครับ ตัวผู้หนึ่งตัวนะครับ มีคนเห็นคนเขาก็ว่านะครับ เป็นบ้าหรือเปล่านะครับ เอาเลี้ยงทำไมเต่ามันช้านะครับ เดี๋ยวก็ช้าเหมือนเต่านะครับ มันไม่มีหรอกครับ จะไปช้าเหมือนเต่า มันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละครับ ทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นนะครับ มันเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ผมว่าเลี้ยงเต่านะครับ เป็นสัตว์นำโชคนะครับ อายุก็ยืนด้วย ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับ มันเราเรานะตายก่อนมาแน่นอนครับ เพราะว่าอายุอย่างต่ำมันนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ปี ห้าสิบเจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ และอีกอย่างนะครับ มันก็จะสามารถได้เป็นเพื่อนลูกด้วยนะครับ ในถ้าลูกเราก็จะมีเพื่อน แล้วก็จะได้ขี่ขี่หลังของมันด้วยนะครับ แต่ถ้าน้ำหนักเกินก็ขี่ไม่ได้นะครับ อีกอย่างก็จะได้เป็นสมบัติหรือมรดกลูกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่อยู่แล้ว เต่าก็จะเหมือนเปรียบเสมือนตัวแทนของเรานะครับ ก็จะได้ดูการเติบโตของเขานะครับ ถึงเขาไม่สานต่อเขาไม่ทำอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ ก็เป็นสมบัติของเขาไปแล้ว เขาอยากเอาไปขายอยากเอาไปอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ เพราะตอนนั้นเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว เราก็เหมือนเปรียบเสมือนว่า ให้เต่าดูแลเขาต่อจากเรานะครับ เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม